การเปิดเรียนนะคะ นอกจากคณะครูนักเรียนจะดีใจแล้วนะคะในส่วนของแม่ค้าหน้าโรงเรียนก็ดีใจด้วยนะคะ
ครับ
แม่ค้าเฮค่ะ โรงเรียนเปิดเทอมแล้ว ร้านค้ารถเข็นทุกร้านขายดิบขายดี กลับมามีรายได้อีกครั้ง หลังหยุดขายช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาค่ะ วันเปิดเทอมในภาคเรียนที่ 2/2567 นะคะ ที่บริเวณด้านข้าง ริมรั้วโรงเรียนวิเชียรชม เขตเทศบาลนคร songkhla อำเภอเมืองจังหวัด songkhla ซึ่งเป็นจุดที่ทางเทศบาลนคร songkhla กำหนดให้พ่อค้าแม่ค้านำรถเข็นมาจอดขาย ของนะคะ ริมถนนได้ โดยรถเข็นของแม่ค้าเนี่ยจะจอดแถวเรียงรายตลอดแนวรั้วโรงเรียน โดยพ่อค้าแม่ค้าต่างนำสินค้าหลากหลายชนิดทั้งประเภทของกินเฟรนไชส์รวมทั้งน้ำผลไม้และน้ำดื่มต่างๆ
ครับ
ไก่ทอด ยำไก่แซ่บ ซึ่งแม่ค้าพ่อค้าเจ้าเดิมนะคะ ที่เคยขายประจำอยู่ตรงนี้มาก่อน และต้องหยุดขายไปในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาพ่อค้าแม่ค้าทุกคนต่างดีใจและยิ้มออกนะคะ เนื่องจากว่าแต่ละร้านนั้นขายดิบขายดี บางร้านแทบทำแทบไม่ทัน ถือว่าเป็นวันที่ทุกคนรอคอย ซึ่งต่อจากนี้ไปรายได้จากการขายของที่เคยได้รับเป็นกอบเป็นกำจะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ต้องดีใจกับแม่ค้าด้วยนะครับเพราะว่าปิดเทอมไปก็เกือบเดือนเหมือนกันวันนี้ก็
ใช่ค่ะ
พอเปิดร้านปุ๊บเนี่ยหน้าโรงเรียนยังไงก็ขายได้อยู่แล้วนะครับทางด้านของคุณรจนาคงหนูแม่ค้าขายไก่ทอดและก็ยำไก่แซ่บเขาบอกว่าวันนี้ได้กลับมาขายที่นี่อีกครั้งครับรู้สึกดีใจที่ได้กลับมาขายเพราะว่าปิดไปนานเกือบเดือนลูกค้าก็ยังคงกลับมาอุดหนุนเหมือนเดิมครับอย่างไรก็ตามเมื่อโรงเรียนเปิดเทอมแล้วทุกโรงเรียนพ่อค้าแม่ค้าที่นำสินค้ามาขายบริเวณหน้าโรงเรียนก็ขายดิบขายดีทุกโรงเรียนเช่นเดียวกันเนื่องจากในช่วงเย็นเนี่ยครับก็เมื่อพ่อแม่ผู้ปกครองมารับนักเรียนก็จะต้องแวะซื้อของกินให้บุตรหลานเนี่ยทานก่อนกลับบ้านครับ ดีใจกับน้องๆด้วยนะครับวันนี้หลายโรงเรียนก็เปิดมาวันที่1พฤศจิกายนซึ่งเป็นวันศุกร์นะครับเปิดมาวันเดียวพรุ่งนี้ก็ปิดอีกเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ